นะครับว่าพอเวลาไปที่ระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย บางคนคิดว่าความสุดยอดแล้วก็คือการปลดแอกตัวเองออกจากมัซฮับปลดแอกตัวเองออกจากระบบใดๆทั้งมวลทั้งสิ้นทั้งมวลเราเรามีระบบเป็นของตนเองสร้างระบบของตนเอง แต่ว่าในความเป็นจริงคือ อัลลอฮ์ให้มีมัซฮับฟิกมีมัซฮับอะกีดะห์มีแนวทางในทางตะซอวุฟต่างๆนานาเพื่อให้อุมมะห์เนี่ย มีแบบแผน มีแบบแผนในการที่จะเข้าหาพระองค์ทั้งในทางของฟิกในทางปฏิบัติหรือในทางของอะกีดะห์ในความเชื่อนะครับโดยที่ไม่ได้หมายถึงว่าพอเวลามันเกิดแนวทางขึ้นแล้วอ่ะไอ้ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องผิดมันเป็นเรื่องดอลล้านมันเป็นเรื่องอะไรต่ออะไรไม่ใช่แต่มันหมายถึงว่าเรากำลังกลับไปลอยๆโดยไม่มีซิสเต็ม กลายเป็นเรื่องการความเข้าใจแบบตามยถากรรม สมมุติว่าเราเอาคำของ บรรพชนมาสักคนหนึ่งแล้วก็เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็เราเราไม่มีประเด็นวิเคราะห์ เราไม่มีประเด็นอะไรวิเคราะห์เลยสุดท้ายแล้ว เออ เราก็ไปดูปีพศ ว่าเฮ้ยเขาเกิดพศอะไรคศอะไรพศฮิจเราะห์ศักราชอะไรแล้วก็อ๋อเขาเกิดยุคแรกๆเป็นชาวสลัฟเอ้าเราก็ทำความเข้าใจตามนี้แหละ กลายเป็นว่าเรื่องมันจะเรื่องมันจะจบแบบนั้น ผมยกตัวอย่างเคสของ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุลมุบารอก ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุลมุบารอกเป็นชาวสลัฟเสียชีวิตร้อยกว่าๆนะครับ เอ่อ คาบเกี่ยวกับ สมัย อิหม่ามอบูฮานีฟะห์อย่างเงี้ยคือยุคแรกๆเลย เอ่ออับดุลลอฮ์อิบนุลมุบารอกเคยพูดถึง คำว่าฮัด ฮัดที่สะกดด้วยตัวฮาและก็ตัวดาน ฮัดดุลแปลว่าอะไรครับ แปลว่าขอบเขต นะแปลว่าขอบเขต เอ่อ อับดุลลอฮ์อิบนุลมุบารอกเนี่ย ยืนยันซีฟะห์ บางอย่างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็มีคนถามว่าบิฮัด คือ ถ้าแปลตรงตัวคือมีขอบเขตไหม อิบนุลมุบารอกบอกบิฮัดมีขอบเขต บอกว่ามีขอบเขต พอเวลาเราไม่มี system อะไรเนี่ยเรากระโดดเข้าไปอยู่ไปไป take ข้อมูลนี้เลยแล้วแล้วเราก็ไปดู ปีเกิดปีตายของอิบนุลมุบารอกเฮ้ยชาวซะลัฟนี่หว่า ชาวซะลัฟพูดอะไรมันต้องถูกมันไม่ต้องตีความอะไรมันต้องเอาตรงๆอย่างนี้แหละ แต่กลายเป็นว่า เรากลับมาดู เราบอกว่าฟอดีลัตของสามกูรูเนี่ยสามศตวรรษเนี่ยเป็นขั้นบันไดนะครับ อิบนุลมุบารอกเนี่ยอยู่ร้อยกว่า ติ้งต่างว่าเป็นขั้นที่สองก็ได้ เราไปดู อิหม่ามตอฮาวี อิหม่ามตอฮาวีอยู่ขั้นขั้นที่สาม อิหม่ามตอฮาวีบอกว่า ตะอาลาอานิลฮุดูดิวัลกอยาติ อัลลอฮ์นั้นทรงบริสุทธิ์สูงส่ง พ้นไปจากขอบเขต และจุดสิ้นสุด พ้นจากขอบเขต กระโดดไปดูอิบนุลมุบารอกขั้นที่สองบอกมีขอบเขต กระโดดกลับมาดูตอฮาวีบอกว่าไม่มีขอบเขต เอาแล้วตกลงมีไม่มีวะ และอยู่ในอยู่ในสามขั้นบันไดที่ที่นบีก็ให้เครดิตเอาไว้ ซึ่งมันจริงทั้งคู่ไม่ได้นึกออกถ้าเรามีสติปัญญาเนี่ยใช้สติปัญญาแล้ว ว่าอัลลอฮ์มีขอบเขต กับอัลลอฮ์ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันจริงทั้งคู่ไม่ได้ท่านเห็นด้วยไหม มันต้องเป็นอย่างนั้น มีขอบเขตด้วยแล้วก็ไม่มีขอบเขตด้วยมันก็เหมือนกับการที่ผมบอกว่าผมมีตังค์ด้วยแล้วผมก็ไม่มีตังค์ด้วย ก็ตกลงมีหรือไม่มีครับ มันต้องจริงอย่างหนึ่งอย่างใดถูกไหม ในอากีดะห์ของเอ่อ เขาเรียกมาตันมาตันนาซาฟีนะครับ ซึ่งใช้เรียนกันในสายมาตูรีดีเราเนี่ยอาชัยรอ ในสายมาตูรีดีเนี่ยเขาใช้ใช้ตัวนี้แต่ก็สอนอยู่ในมหาลัยอัลอัซฮัรแต่ก่อนนะครับ เขาประโยคแรกของตัวมาตันเลยเขาจะขึ้นมาเลยว่าฮะกออิกุลอัชยาอิซาบิตะตุน ข้อเท็จจริงของสรรพสิ่งนั้นมีอยู่จริง คือ เป็นประโยคที่ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรดูแบบซิมเพิลมากๆข้อเท็จจริงของสรรพสิ่งมันมีอยู่จริง ก็แสดงว่า เรื่องที่มันจริงเนี่ยมันมันมีอยู่จริงและมันก็ต้องจริงไปในทางเดียวด้วยมันจริงสองทางไม่ได้ เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์มี ฮัด หรือไม่มีมีขอบเขตหรือไม่มีเนี่ย มันก็เลยต้องถูกอย่างหนึ่งอย่างใดเท่านั้น พอเวลาคนอยู่ในซิสเต็มเห็นตรงนี้ปุ๊บเขา ช้อยข้างหนึ่งเป็นตอฮาวีซึ่งเกิดทีหลังกับช้อยข้างหนึ่งเป็นอิบนุลมุบารอกซึ่งเกิดก่อนแล้วฟาดีลัตมันเป็นขั้นบันไดฟาดีลัตของถ้าถ้าเราเอาเป็นขั้นบันไดนะ อิหม่ามอิบนุลมุบารอกจะอยู่ข้างบน คือฟาดีลัตเหนือกว่า แต่ว่าทุกคนทำเหมือนกันคือ ยึดตอฮาวีเอาไว้ แล้วก็ไปอธิบาย อิบนุลมุบารอก ไปอธิบาย ว่าอิหม่ามตอฮาวีอิหม่ามตอฮาวีที่พูดว่าอัลลอฮ์ ไร้ขอบเขตเนี่ย ถูกต้องแล้วเพราะว่าสถานะของสิ่งที่มีขอบเขต มันก็มีขนาด มีปริมาณ ซึ่งเป็นลักษณะของวัตถุ อิหม่ามตอฮาวีพูดแบบนี้ถูกแล้ว อัลลอฮ์นั้นบริสุทธิ์จากเรื่องของขอบเขต จะมาบอกว่าอัลลอฮ์ใหญ่อัลลอฮ์เล็กอัลลอฮ์มีขนาดขอบเขตเพราะว่าขอบเขตถ้าไม่มีขอบเขตมันวัดขนาดไม่ได้นะ เออถ้าไม่มีขอบเขตวัดขนาดไม่ได้ผมถามว่าอีหม่านของพวกท่านทั้งหลายกับอีหม่านของผมใครใหญ่กว่ากัน อ่ะท่านวัดได้ไหมฮะ วัดไม่ได้หรอก เพราะว่าเรื่องอีหม่านท่านมองไม่เห็นอีหม่านอีหม่านเพื่อพอเวลาจะวัดก็คือเออเอาของมาชิ้นหนึ่งมาวางแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งมาวางคู่กันแล้วเราก็จะได้ดูว่าเอออันไหนมันใหญ่กว่าอันไหนอ่ะโต๊ะกับเอ่ออะไรกระเป๋า นะมันอันไหนมันใหญ่กว่าอันนี้เราตอบได้ ถามว่าทำไมเราตอบได้เพราะว่ามันมีขอบเขต มันมีขอบเขตพอมีขอบเขตแล้วมันก็กำหนดขนาดว่าเฮ้ยนี่ขนาดมันมันจบอยู่แค่นี้นี่ขนาดจบอยู่แค่นี้แต่ว่าโต๊ะล่ะโต๊ะมันเลยมายันนี่มันครอบไปทางนู้นโต๊ะใหญ่กว่าโต๊ะกว้างกว่า อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่ออัลลอฮ์ทรงพ้นไปจากเรื่องขนาดแล้วก็ต้องไปคุยกับอิบนุลมุบารอกแล้วว่าอิบนุลมุบารอกเนี่ย จะหมายถึงอะไร โดยที่ ก็ไม่มีอุลามะคนไหนไปปรักปรำอิบนุลมุบารอกว่าอิบนุลมุบารอกคุณเชื่อผิดนะอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่ เขาก็ต้องอธิบายว่าอิบนุลมุบารอกนั้นพูดถึงความหมายบางอย่างของฮัดดุลที่แปลแปลตรงตัวว่าขอบเขตแต่ว่าแปลอีกอย่างหนึ่งก็คือ ข้อเท็จจริง ขอบเขตของสรรพสิ่งหมายถึงขอบเขตในในด้านข้อเท็จจริง ว่า สรรพสิ่งต่างๆเนี่ยจะเป็นคนจะเป็นสัตว์จะเป็นสิ่งของจะเป็นอะไรเนี่ยมันมีฮะกีกะฮ์หรือว่ามันมีข้อเท็จจริงบางอย่าง มันมีข้อเท็จจริงบางอย่าง แล้ว อิบนุลมุบารอกกำลังยืนยันการกระทำของอัลลอฮ์บางอย่างหรือซีฟ้าบางอย่างตามข้อเท็จจริงที่มันเป็นแค่นั้น จริงๆตามนั้นนั่นคือบิฮัดจบ คนที่มี system ก็จะอธิบายสิ่งต่างๆได้แล้วก็สามารถที่จะจูนความเข้าใจที่มันดูจะไม่เหมือนกันดูว่ามันจะมันจะต่อต้านและผลักกันเนี่ยสามารถที่จะจูนให้มันเข้าใจกันได้ ว่าตกลงแล้วมันค้านกันจริงไหมหรือมันไม่ค้านจริงนะครับ ว่าฟังก์ชันเหล่านี้เนี่ยหรือว่า เรียกว่าเป็นศักยภาพแล้วกันศักยภาพที่จะสามารถทำแบบนี้ได้ก็คือศักยภาพในระดับสูงขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามองจากคนไม่มี system อะไรแล้วเรามองมาเราก็จะไม่มีทางเข้าใจครับ แล้วเราก็ปฏิเสธการเข้าสู่ system ด้วยสมมุตินะมองมาจากข้างนอกด้วยแล้วก็ปฏิเสธด้วยว่าฉันไม่ขอเข้าสู่ระบบ system ใดๆทั้งสิ้นเนี่ย มันก็ตามยถากรรมเลย ตามยถากรรมเลยเพราะนั้นพอเวลา system มันเกิดขึ้นในในไทม์ไลน์ของอิหม่ามอัชอารี บรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็เก็บไว้แล้วก็พัฒนาต่อ นะพัฒนาโดยอะไรครับโดยเอาหลักการหลักฐานเนี่ยมาค้ำยันให้อะกีดะห์ที่มีอยู่แล้ว ไม่ได้สร้างอะกีดะห์ขึ้นมาใหม่มีอยู่แล้วแล้วก็ไหลมาไหลมาไหลมาและอะกีดะห์ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ถูกค้ำยันด้วยหลักการหลักฐานในสไตล์ของอิหม่ามอัชอารี เหมือนกับที่คนเดี๋ยวนี้พอเวลาพูดคุยกับต่างศาสนิกก็ เอาวิทยาศาสตร์มา support ศาสนา ถามว่าศาสนานะมันมีมาอยู่แล้วไหมมีมาอยู่แล้ว แล้วถามว่านบีนะเคยเอาวิทยาศาสตร์นะไปรองข้างใต้เป็นนั่งร้านไหมไม่เคยนบีไม่เคยเอาวิทยาศาสตร์ไปไปรองแต่คนเดี๋ยวนี้เอาเอาวิทยาศาสตร์ไปเอาฟิสิกส์ไปเอาดาราศาสตร์ไปเอาชีวะไปเอาไอ้นู่นไอ้นี่เข้าไปรองข้างใต้ เพื่ออะไรเพื่อค้ำยันศาสนาว่านี่ไงศาสนาถูก support โดยองค์ความรู้นั่นนี่ แต่ไม่ได้มีใครตั้งคำถาม เพราะเราเชื่อว่าอะไรเพราะเราเชื่อว่าศาสนาเป็น original อยู่แล้วแต่ว่าไอ้ที่เอาไปค้ำยันนั้นเป็นเรื่องอื่นที่สามารถเอาไปค้ำยันได้ อุลามะเขาก็ผ่านมาเป็นพันปี ผ่านมาเป็นพันพันปีแล้วเขาก็รู้ว่าความเชื่อเนี่ยมันก็ตกทอดมา แต่สิ่งที่เขาพยายามจะใส่ให้ก็คือหลักการและเหตุผลเอาไปค้ำเอาไปค้ำซึ่งการค้ำโดยหลักการและเหตุผลเหล่านี้เนี่ยมันผ่านอุลามะมาพันปีแล้วก็มันผ่าน ตาไม่รู้กี่หมื่นกี่พันกี่แสนคู่ ผ่านตามาแล้วไม่ได้มีใครทักท้วงอะไร แต่